ายดี กินคนเดียวทำอะไรก็ได้ พอเป็นใจไหม โอเค เอาที่สบายใจ กินยังไงก็ได้กินคนเดียว ไม่ได้เอาพัดลมมาตั้ง หลังบ้าน ใบยางร่วงเกือบหมดแล้ว ร่วงมาจากข้างบนเต็ม กราบสวัสดีแม่เอาบองปูนกรุบกรุบเนี่ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้ะ พบกันอีกแล้วจ้าวันนี้สาวโมบัว Channel หรือไม่เต้ยจ้ะวันนี้พากินสลัดผักจ้า มีทั้งผักต้ม ผักสดผักสดผักสด ผักต้มมีอย่างเดียว ดอกกระหล่ำ ดอกคะน้าดอกคะน้าดอกคะน้าต้มแล้วก็มีกระหล่ำ กระเจี๊ยบก็แครอท ผักกาดหอมมะเขือเทศแตงกวาไข่ต้ม ไส้กรอกจ้าแล้วก็น้ำสลัด ซื้อมาจากแมคโครจ้า มาจ้าเพื่อนๆจ้าคง มาอร่อยๆด้วยกันช่วงเที่ยงๆจ้าวันนี้เมนูวันหยุดจ้า กินสลัดผักจ้ะโมจ้าไม่เอาบองปูนหบสลัดผักช่วงไทยๆหนึ่งยมด้วยจ้า ไข่ว่าจะผ่าเป็นซี่ทีนี้มัน มันไม่มีไอ้เชือกไอ้เขาเรียกอะไรได้ ก็เลยเอาเป็นลูกดีกว่าง่ายดี กินคนเดียวทำอะไรก็ได้ พอเป็นใจไหม โอเค เดี๋ยวหาว่าไม่เรียกแล้ว น้องบิ๊กไม่มามาคนเดียวกินคนเดียวลุยเลยค่ะมาอร่อยๆด้วยกัน นี่ผักต้ม อือช่ำๆเลยจ้ะ อือหือ คำละกลม อือหือ ไม่ต้องราดเป็นจิ้มเอาค่ะ อือหือ อือหือ อร่อย อือหือ แตงกวา อือหือ กรอบอร่อยมาก อือหือ อือหือ อร่อย อันนี้กินคนเดียวนะ อือหือ ทำเผื่อทุกคน แต่ไม่มีใครเข้ากล้องด้วย เลยต้องนั่งกินคนเดียว บรรยากาศหลังบ้าน แบบจุกๆไปเลย เอาที่สบายใจ กินยังไงก็ได้กินคนเดียว อื้อหือ กรอบมาก อร่อย อือหือ อื้อหือ ทำไม่เต้ยทำไม่สุภาพยังไงต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะ โมจาหุบสลัดผักมันยมไหมจ๊ะ อือหือ อร่อย เมนูช่วงเย็นได้แล้ว แถวใต้เราเป็นใบ ใบยางเริ่มร่วงแล้วจ้ะ คุยกับยางผัดใบ ดีวันนี้มีลม อือหือ สลัดแนวใหม่ ไม่ต้องไปคลุก จิ้มเอาก็ได้ มันอยู่ที่เราจะกิน อือหือ กระเจี๊ยบแบบกรอบมาก ไม่เป็นไรทิ้งกันมันย่อยสลาย กินคนเดียว อือหือ ผักต้มนี่กินอร่อย อือหืออืมมากินด้วยกัน มาเร็วมาเร็ว นก กำลังนั่งกินนะ พอเรียกทีเดียวบินหนีเลย กระเจี๊ยบ แตงกวา อืม อืม หนึ่งอย่าง อืม อืม อร่อย เกินห้ามใจ น้ำสลัดหมด ไปเอาน้ำสลัดก่อนค่ะ ซื้อมาจากแมคโครจ้าน้ำสลัด พอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด รู้สึกเริ่มจะอิ่มแล้ว โอเคกินต่อจ้ะ ตอนแรกว่าเอาถ้วยมาแล้วว่าจะมาตักกินมันไม่เข้ากันค่ะ เอาเป็นจิ้มไปเลย สลัดไม่ต้อง สลัดผักจิ้มเอา ไม่ต้องคลุก ถ้าคลุกแล้วเรากินไม่หมด ถ้ากินไม่หมด มันจะไม่อร่อย จิ้มเนี้ยเหลือก็เก็บได้ อืม อื้อหือ เข้ากันอร่อยกรอบ แก่เกิน ซื้อกระเจี๊ยบต้องทำใจ กินไม่ได้ก็อย่าฝืน อืมอ่อนๆเคี้ยวง่าย อืม ปอกไม่สวยเท่าไหร่ ต้มใส่เกลือได้ยังติด อือหือ อืม อือหือ เดี๋ยวไม่หมดก็ทำน้ำพริกกินตอนเย็นต่อ อร่อย เกิน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำในเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขโชคเจียตลอดไปค่ะ บ๊ายบาย